สวัสดีจ้ะแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของ จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับคลิปนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาทำฟอร์มกอนะครับฟอร์มกอที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับผมเป็นฟอร์มกอที่เราจัดในกระถางนะครับผม โดยที่เรามีต้นไม้นะครับ บอนสีเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดเราปลูกต้นเดียวเนาะก็จะอยู่แบบเนี้ยต้นเดียว ก็เดียวๆเนาะมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่ถ้าก็อยู่สามต้นในกระถางเดียวกัน ก็จะเป็นฟอร์มกอนะครับก็จะดูแบบ แน่นหนานะครับสวยงามนะครับผม แบบนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดต้นไหนที่ใหญ่แล้วอย่างต้นเนี้ย ต้นนี้ใหญ่แล้วเนี่ย แล้วเขาก็มีใบเยอะมากเลย ใบประมาณหกใบนะครับผม น่าจะแข็งแรงดีนะครับผมเดี๋ยวก็จะออกหน่ออย่างนี้เราก็ปล่อยให้เขาออกหน่อเป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะครับเป็นฟอร์มกอธรรมชาติ เดี๋ยวไปดู ฟอร์มกอธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นไม่ธรรมชาติเนาะเนี่ยเราเอาต้นเล็กๆเล็กๆนะครับมาใส่ในกระถางเดียวกันอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะดูแบบสวยเนาะดูสวย ครับ <laughs> ในเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยดูสวยงามนะครับผม สวยนะครับผมนี่อันนี้ฟอร์มกอไม่ธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูฟอร์มกอธรรมชาติเนาะนี่ อันนี้เป็นกอธรรมชาตินะครับผม หัวใหญ่ นี่ก็เป็นอินทรชิตนะครับเริ่มกัดสีแล้วนะครับอ่ามีหลายหน่อแล้วนะครับผมมีประมาณ สี่ห้า หน่อนะครับอยู่ในนี้นะครับ สี่ห้า หน่อเลยนะครับผมสวยมากนะครับผม แล้วก็มาดู นี่ครับ สวยมากนี่ก็สวยมาก เป็นม้ากันทกะครับผม มีหัวเดียวแต่ว่ามีสองต้นแล้วก็ใบเยอะมากนะครับก็เป็นฟอร์มกอธรรมชาติที่สวยเนาะเวลาเขามีห้าหน่อสี่หน่อเนี่ยยิ่งจะสวยนะครับผม สวยมากๆครับเราก็จะมาแยกนะครับ ลูกไม้ที่เรา ทำการทำจำนวนไว้อย่างครับผมตัวเล็กๆเราก็จะถอนไปนะครับถอนไป ถอนมาแล้วนำดินใส่กระถางนะครับผมประมาณครึ่งกระถางแล้วก็วางนะครับบอนสีเป็นระยะระยะนะครับผม ครับ เว้นระยะไว้นะครับผม พอเหมาะพอเหมาะครับผม <laughs> สามต้น ตัวอะไรไปกินแมลงกินใบ ครับลูกบอนสีนี่นะครับ แล้วเราก็นำดินนะครับ ใส่นะครับ เติมดินลงไปนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นฟอร์มกอนะครับผมฟอร์มกอที่ไม่ใช่ธรรมชาติแต่ก็สวยดีนะครับทำให้ดูมีหลายใบนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นพุ่มเป็นพวงน่ารัก <laughs> ครับผม น่ารัก ก็เป็นความสุขนะครับเวลาเราอยู่สวนก็เป็นไอเดียนะครับจะใส่สี่ห้าต้นก็ได้นะครับผมแต่ผมว่าเดี๋ยวเขาก็เริ่มโตแล้วก็ออกหน่ออีกเนาะ ถ้ามันออกหน่อ คับกระถางเราก็อัพไปกระถางใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ เราก็เอาไปแช่น้ำนะครับผม แช่น้ำให้เขาดูดน้ำนะครับผม เนี่ย แช่น้ำไว้ แช่ไว้ประมาณสัก อ่าพอให้ดินชุ่มนะครับดินชุ่ม นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับผม <laughs> เอาออกก่อนเนี่ยพอดินชุ่มแล้วนะครับผมจริงๆแล้วเอาแช่ไว้นะครับเป็นวันครึ่งวันก็ไม่เป็นไรนะครับ รดน้ำเช้าเย็นนะครับผมเขาชอบความชื้นนะครับผมถ้าไว้ในตู้ก็ไม่ต้องรดนะครับตู้อบ ก็ไม่ต้องรดน้ำเลยเดี๋ยวเอาไปไว้กับเพื่อนๆเขาครับ นี่คือเพชรพันล้านนะครับจะเป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะครับมีหน่อรวมทั้งต้น แม่ด้วยครับ ห้าต้นแล้ว เริ่มจะคับกระถางเล็กแล้วนะเดี๋ยวจะไปอัพลงกระถางใหญ่นะครับผม กระถางเริ่มอ่า เริ่มจะแน่นแล้วเนาะสวยมากนะครับเพชรพันล้านเริ่มเป็นฟอร์มกอแล้วสวยจริงๆครับ ลายกระดูกชัดเจนสวย ครับแล้วก็มีหน่ออีกสี่หน่อรอบ <laughs> รอบต้นเลย ครับ เดี๋ยวเอาต้นนี้ไปไว้ กับเพื่อนๆเขานะครับผม ครับเพื่อนๆสามารถทำฟอร์มกอที่เราทำเองได้เนาะครับเห็นไหม สวยมากนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเขาก็เริ่มโตนะครับ เอาไว้ รวมกับเพื่อนๆเขา <laughs> ยากขึ้น นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับสวัสดีครับ